นี่เราอยู่ในเกม Craftman แต่ในวันนี้ผมก็จะเลือกด่านก่อน วันนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะไปหาเพื่อนผม ที่ชื่อว่ากัน แต่ว่าผมค่อยถ่ายกว่าตอนที่ผมจะเล่นเกมหนึ่งร้อยวันการเป็นอะไรนะ
Wait,
เอ้ย
who are you? Who am I? Wait, who are you?
ไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ทุกคน มันคือที่ผมเดี๋ยวไปเสียงก่อน ก็คือว่าเรื่องว่าผมเอามาทำอ่ะผมจะเล่นเกมเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยวันการสด้านของไฟฟ้ากับน้องน้องกัน แต่ว่าวันนี้ขอให้มีใครกดได้เลยนะครับผมจะมีไม่มีใครชอบดู วันนี้ทุกคนก็สามารถไปดูช่องผมได้ใน iPhone เพราะว่าเมื่อกี้ผมถ่ายมา ตอนนี้ผมไม่ได้ถ่ายแล้วแบตผมหมดผมก็เลยใช้กระผมก็เลยใช้แท็บเล็ตมา แต่อันแรกเราจะสร้างสะพานรถไฟกันเออสร้างสะพานรถไฟอยู่ไหนรถไฟอยู่ตรงนี้มั้งอ๋อนี่ไงแล้วต่อเราก็จะสร้างตรงนี้กันแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นทางขึ้นนะทางขึ้นแต่ถ้าเราคิดว่าเนี่ยมันจะใช้ยังไงต้องเอาอย่างนี้ก่อนนะหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวนะขอเปลี่ยนชื่อก่อนชื่อชื่อเราฝากอ่ะอันนั้นมันนี่มันบ้าไปเลยนี่ทุกคนถ้าทุกคนจะกดนะสามารถกดได้อืมนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนถ้าอยากให้เล่นใหม่ก่อนแล้วผมรีบไปดูก่อนนะเดี๋ยวผมไปดูยูทูบก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบไปโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะโอเคแป๊บนึงนะจะเปลี่ยนรูปกันกดลงเดี๋ยวโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการตั้งลงนะอันนี้ก็เป็นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเล่นก่อนแล้วกันเราจะก็มาแล้วคนแต่ว่าผมไม่อยากเล่นแบบเนี้ยเดี๋ยวค่อยเล่นใหม่เดี๋ยวเอาไม่อยากเล่นแล้วอ่ะไม่ค่อยเล่นใหม่อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเดี๋ยววันนี้ผมจะไปเล่นกับกันกันเราจะนี้ผมครับใกล้หมดแล้วเนี่ยแบตใกล้หมดแล้ว